โอ้โห เกมอะไรวะเนี่ย มันแบบแนวแบบ คี จี เอ ป่ะ มันเป็นเกมหนีผี มันก็ต้องหนีผีอันนี้ โอ้โห เจ็ดหมื่นห้าเลยเหรอ โอ้โห ไป หืม เกม อะไรอะ ผีเสื้อ ผมก็เล่นมาแล้วนะ แม่ง <coughs> แม่งวิ่งเร็วชิบหายเลย มา ผีเสื้อ นึกถึงผีเสื้อโลหิตที่ คีเจบอกว่าแบบ วิธีการฆ่าผมก็คือเอาผีเสื้ออะไรสักอย่างผีเสื้อโลหิต ดึงมาพร้อมกับคาถาเวท อะไรของมันวะ <coughs> โอ้ย อะไรของมันวะ ดึงมาพร้อมกับคาถาเวทแล้วก็ตาย ชนตู้ตาย โอ้ เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ตู้ปัญหา คือมันจะมีผีไล่ตามเราเนี่ย มันต้องเหยียบสิ่งที่มันเล็กๆอ่ะ มันจะมีผีไล่ตามเรามาด้วย โอ้ย โอ้ โอ้ยแม่ง เกมอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันวิ่งเร็วจังอ่ะ ไม่ชอบ เอ้ย แม่เกมดี ต้องมาวิ่งอะไรอย่างงี้ ตัวละครโอตกอับเหลือเกินต้องมาวิ่ง ยมบาลอยู่ไหนเนี่ย อะ ปล่อยให้เพื่อนมานั่งเล่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แม่งไม่มาดูด้วยเลย โอ้โหอะไรเนี่ย เอามืดมืด มืด โอ้มืด แม่ง คุณมิโอเน่อยู่ไหนที่เราต้องการเธอเนี่ย เธอเป็นเธอแข็งแกร่งไม่ใช่เหรอ เธอปราบผีได้ เดี๋ยวเดี๋ยวผีเสื้อแดง ผีเสื้อโลหิต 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 โอ้ยผี คีเจเอเหรอ คีเจบอกอะไรอะไรก็กู ตัวนั้นก็กู ตัวอะไรก็กู อะไรกูไปหมด คีเจในไง มันเหมือน เนี่ย ผี มันเหมือนคีเจจริงๆนะ ไปต่อ โอ้โห เกมอะไรวะเนี่ย เล่นเกมอะไรไม่เล่น เล่นในนี้ แม่แห่ โอ้ยอืม โอ้ย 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 ตอนไม้ กระโดดไปโอ้ย ตกใจหมด คืนนี้นอนฝันร้ายแน่นอนเลย นอนฝันคิเจมาวิ่งไล่โอ้ ฝันคิเจมาวิ่งไล่ข้อหายนี่ ข้อหาเอ้ยทำพี่สาวแพ้ในคลิปก็บอกไปแล้วว่า ผมไม่อนุญาตให้เอาตัวละครคุณแม่นะพี่สาวผมไปทำอ่อนแอ แม่ฝันอย่างนั้นแน่แน่แน่ฝันอย่างนั้นแน่นอนอ่ะ เป็นซาตานต้องมาไล่วิ่งหนีผีนี่นะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจบคลิปนี้ผีทุกผีทุกตัวที่อยู่ในเกมนี้ กูจะพาลงนรกไปกูจะเอากูจะให้ยมบาลจับเรียบเลย ให้ยมบาลเซ็ตย่อแน่ เพื่อนกูชอบเซ็ตย่อคนด้วย ยมบาลชอบเซ็ตย่อคนด้วยเดี๋ยวนี้ แม่ง <coughs> แม่คนเมียวเนี้ยอยู่ไหนเนี่ยอะ โอ้มืดอีกแล้ว แม่ โรงเรียน โรงเรียนของเราพี่ดูคุณครูกระโดดน้ำตายพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ แมวอุ้ยคิเจ ไม่ใช่ไม่ใช่หลอนหลอนไปหมดแล้วกู อุ้ยแมว เอตกี้พาแม่ ผมเขียวนี่แม่งวิ่งไปโอ้ย ต้นไม้กูจะตายเพราะต้นไม้นี่แหละ แต่มันผีมันเหมือนคิเจเอะผมดำๆอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนน่ะ เนี่ยแมวแล้วแมวใครเนี่ย อะ แมวใครมัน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 อยู่แถวนี้อ่ะ เอ้ยใครเป็นเจ้าของแมวเอาแมวกลับบ้านไปทีดิ โอ้ย จบคลิปนี้นะ กูจะเข้าเกมนี้มากูจะพาผีลงนรก คอยดู พาผีลงนรกกระทะทองแดงอือ ดอกไม้เอ้ยไม่ใช่เก็บผีเสื้อ ผีเสื้อโลหิต โอ้ย อืมเก็บไปให้คีเจสักดวงหนึ่งได้ไหม อุ้ยหรือ โอ้ยทำไมมันชอบตกนานไงคีเจไล่หลังกูมาแล้ว คีเจอย่ามาหลอกหลอน นั่น โดนเลยไม่โดนโดนไอ้นี่นี่ไง ไปไปไปอย่ามาหลอกฉันเลยคีเจกลัวแล้ว แม่ง เอาชื่อผีคีเจเอแล้วกันนะเออมันเหมือนดีอุ้ย กูจะตายเพราะของกูจะไม่ได้ตายเพราะผีนั่นแหละกูจะตายเพราะสิ่งของนั่นแหละ แม่งเสียงแหบแล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ยผีโอ้โอ้กูจะตายเพราะพวกมึงเนี่ยแม่ง โอ้ยเครื่องโอ้ยแม่งโอ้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  กูจะตายเพราะพวกมึงนี่แหละอีอีอีโคมไฟเตียงอะไรเนี่ย โอ้ยจะมาไอโอ้ ทางออกอยู่ไหนมึงรีบหาทางออกจากโรงเรียนนี้ทีมึงรีบเลยโอ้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 ย วิ่ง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 จงวิ่งให้สุดชีวิต <coughs> คิจิเอะมาติดในโรงเรียนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ มาตายที่โรงเรียนนี้ตายเพราะตายเพราะกูตายเพราะกูก็อนาถแล้วนะ ตายโรงเรียนมึงมึงอนาถเกินไปปะ โอ้ แม่ตก มา เอออย่างน้อยก็ช้าลง ไปเร็วตะกี้คิจิเอะแม่งมายืนกูตกหน้าผา แม่ทำไมไม่ตกไปพร้อมกูเลย อาจจะไม่ใช่คิจิอาจจะเป็นมินิโกนิมิคาโตะโมคาโตะอะไรก็ช่างเถอะ ผีเสื้อ ผีเสื้อโลหิต แม่ โอ้คนที่เข้ามาดูกู หูแตกแล้วมั้งเนี่ย โอ้โห พูดถึงโรงเรียน การบ้านคือยาพิษ เสาร์อาทิตย์คือสวรรค์ จันทร์ถึงศุกร์ไม่สำคัญ มาเรียนทุกวันก็พูดเถอะ <laughs> เป็นไงคำคมของ คำคมของหลวงปู่ หลวงปู่อธิเทเทคือ การบ้านก็คือยาพิษ เสาร์อาทิตย์ก็คือสวรรค์ นรกก็คืออันนี้แหละ วันวันเกมที่กูเล่นก็คือวันตาย ส่วนเธอคือคนน่ารัก ทำให้ฉันออกไปห่างๆ วิ่งนี่ติด speed แล้วกูไปแล้ว ติด speed ติด speed แรงมาแล้ว ไปไปไป go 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 วิ่งวิ่งหนีออกจากโรงเรียนนี้ให้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้เลยนะ ต้องดูดีๆคิเจเอคิเจต้องดูดีๆ อ่ะติด speed เหมือนเดิมแล้วดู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 อุ้ย อะไรวะ โอ้แต่ละอัน เกมนี้ไปโหลดกันได้นะ พิมพ์ว่าเกมผีญี่ปุ่น มันจะมันจะเจอไออันบนสุดอะกดอันบนสุดแล้วมันจะเจอ ไปโหลดเล่นกัน อะไรอะไรลากไม้อะตะกี้นี้คืออะไร ลากโอ้ยต้นไม้นี่แก แมวแมวใครวะ ฮะโออีกา โอ้ยเก ต้นไม้นี่แหละโหดสุดแล้วมั้งเนี่ยต้นไม้เป็นบอสเกมเนี่ยโอ้โห โอ้ย โอ้ย โอ้ลากลากไม้ แม่ง โอ้โหอ่ะตอนเช้านั้นโดนโดนติดโดนติดอยู่ที่นี่เรากินเบเป็นมามาเน็ตเป็นกันเป็นกันเป็นกันเป็นเป็นนาโบ อือหืออือหืออือหือจบเกมนี้ไปกูพาลงนรกแน่คิจิเอะ โอ้ยโอ้ยแมวไอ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 ตัวหนึ่งไอแมว อูลาก ลากไม้ ธรรมชาติเหลือเกินเนาะมีแต่ลากไม้เนี่ย แม่ เออคลิปนี้มีมีคำตอบนะอะไรน่ากลัวกว่าผีนะ อะไรน่ากลัวกว่าผีอู้ นี่โคมไฟก็ไม่กลัวหรอกเป็นไงล่ะ เอา ไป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 เอาเร็ว ว้า อ้าโอ้ปิโนโอ้ยผีโอ้ โอ้ โอ้แต่ละตัวเพื่อนคีเจทั้งนั้นเลยนะตะกี้นี้โอ้ย ไม่ไหวแล้ว หน้าตัวเธอโอ้ ไม่ไหว โอ้เตียงผีสิง โอ้ โอ้ไฟ โอ้ตีเอ้ยไม่ใช่เปียโนโอเตียง ไม่ได้ตายเพราะผีหรอกจะตายเพราะพวกนี้นี่แหละ โอ้ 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 โอ้อะไรตอบมาด้วยนะอะไรน่ากลัวกว่าผีโอ้ โอ้ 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 ผีหลอก ไม่ไหวแล้วนะ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาไม่แม่ จะหลบแมวยังไง มาเยอะเกิน โอ้โห มึงก็มาบานตะเถนเลยแม